วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับครูนุชค่ะ วันนี้ครูนุชจะมาสอนเด็กๆในหน่วยฉันรักโรงเรียน เรื่องช่วยกันดูแลโรงเรียนนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกัน วันนี้ครูนุชก็มีเพลง ห้องเรียนสะอาดมาให้เด็กๆได้ฟังนะคะ โดยวันนี้นะคะ เด็กๆลองจินตนาการตามเพลงนะคะ แล้วให้เด็กๆเคลื่อนไหวประกอบเพลงตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเคลื่อนไหวประกอบเพลงห้องเรียนแสนสะอาดกันนะคะ เด็กๆคะ
พวกเรา ช่วยกันเก็บกวาด ห้องเรียน ก็เหมือนบ้านเรา ห้องเรียน แสนสะอาด ทุกคนแจ่มใส และมีความสุข และมีความสุข พวกเรา ช่วยกันเก็บกวาด ห้องเรียน ก็เหมือนบ้านเรา ห้องเรียน แสนสะอาด ทุกคนแจ่มใส และมีความสุข พวกเรา ช่วยกันเก็บกวาด ห้องเรียน ก็เหมือนบ้านเรา ห้องเรียน แสนสะอาด ทุกคนแจ่มใส และมีความสุข
เมื่อกี้เด็กๆได้เคลื่อนไหวประกอบเพลงห้องเรียนแสนสะอาดไปแล้วนะคะ ในบทเพลงก็ได้กล่าวถึงห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนก็คือสถานที่ที่อยู่ในโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ สถานที่ที่อยู่ในโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมี มากมายนะคะ เช่น สนามเด็กเล่นนะคะ โรงอาหาร ห้องน้ำนะคะ ซึ่งสถานที่ต่างๆเหล่านี้นะคะ เด็กๆก็ต้องรู้จักช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียนเรานะคะ ฉะนั้นวันนี้คุณนุชก็มีวิธีง่ายๆเกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียนของเรามาให้เด็กๆได้เรียนรู้ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะ การทำความสะอาดห้องเรียน คือการที่เราช่วยกันดูแลความสะอาดในห้องเรียนนะคะ เช่นเด็กๆนะคะ อาจจะช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูในห้องเรียนของเราให้สะอาดค่ะ การเก็บของเล่นของใช้เข้าที่ เมื่อเด็กๆเล่นของเล่นหรือเมื่อใช้ของใช้เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องรู้จักเก็บของเข้าที่นะคะ เพื่อเด็กๆจะได้ช่วยกันดูแลความสะอาดของโรงเรียนเรานะคะ การทิ้งขยะลงถัง คือวิธีการที่เราจะช่วยกันดูแลความสะอาดของโรงเรียนเรานะคะ เช่นเมื่อเด็กๆนะคะ ทานขนมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องนำถุงขนมนะคะ ไปทิ้งในถังขยะ หรือแม้กระทั่งเวลาที่เด็กๆนะคะ วิ่งเล่นอยู่ที่สนามหรือว่าบริเวณโรงเรียนนะคะ ถ้าเด็กๆพบเจอเศษขยะนะคะ เด็กๆก็เก็บแล้วนำไปทิ้งถังขยะนะคะ อันนี้ก็เป็นการดูแลรักษาความสะอาด โรงเรียนของเราได้นะคะ เด็กๆค่ะ การใช้ห้องน้ำนะคะ เมื่อเด็กๆใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกดชักโครกนะคะ หรือว่าราดน้ำให้สะอาดด้วยนะคะ ก็จะเป็นการช่วยดูแลความสะอาดของโรงเรียนได้ค่ะ โรงอาหาร การดูแลรักษาความสะอาดในโรงอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ คือเวลาที่เด็กๆรับประทานอาหาร เด็กๆก็จะไม่นำเศษอาหารทิ้งลงไปใต้โต๊ะหรือใต้เก้าอี้นะคะ และเมื่อทานเสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องนำถาดนะคะ ไปเก็บให้เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เราจะช่วยกันดูแลความสะอาดในโรงอาหารภายในโรงเรียนของเราค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะได้เรียนรู้วิธีการดูแลความสะอาดของโรงเรียนของเราแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมนะคะ เมื่อเด็กๆได้มาโรงเรียนเด็กๆก็ต้องรู้จักช่วยกันดูแลความสะอาดในโรงเรียนของเราด้วยนะคะ ก็จะทำให้โรงเรียนของเราน่าอยู่นะคะเด็กๆ เรามาฝึกอ่านและเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ เด็กๆลองอ่านตามครูนุชนะคะ คำนี้อ่านว่า ทำความสะอาด ลองสะกดตามนะคะ ทออำทำ คอวออามอความ สออะสะ ออาดออาด อ่านรวมว่าทำความสะอาด ออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า
Clean.
แปลว่าทำความสะอาดค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้และทบทวนตัวเลข 1 ถึง 20 กันนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ต่อไปนะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ แล้วเด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า 16 ค่ะ วันนี้เราจะทำงานหน้านี้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ การดูแลสถานที่ต่างๆในโรงเรียน คำสั่ง สนทนาจากภาพโยงเส้นจับคู่ภาพสถานที่และการดูแลความสะอาดที่สัมพันธ์กับสถานที่ ให้เด็กๆนะคะ ลองสังเกตภาพสถานที่ต่างๆนะคะ ในภาพนี้นะคะจะเป็นสถานที่ที่มีอยู่ในโรงเรียนของเรานะคะ และฝั่งนี้นะคะจะเป็นวิธีการดูแลความสะอาดนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลองโยงเส้นจับคู่นะคะ เด็กๆลองฝึกโยงดูนะคะ ภาพที่1ค่ะ เด็กทานอาหารนะคะ ที่ไหนเอ่ยที่โรงอาหารใช่ไหมคะ เราจะดูแลความสะอาดอย่างไรดีคะ เด็กๆลองช่วยคุณครูเลือกนะคะ ภาพนี้คือทำความสะอาดห้องเรียน กดชักโครกนะคะ เก็บจานให้เป็นระเบียบ แล้วก็เก็บของเล่นนะคะ เด็กๆว่าภาพไหนเอ่ย เด็กๆเจอหรือยังคะ เฉลยค่ะ คือภาพ นี้นั่นเองนะคะ คือภาพนี้นะคะ คือเด็ก เก็บจานเป็นระเบียบนะคะ เวลาทานเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บนะคะ ซ้อนแล้วก็ไปวางในอ่างให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพนี้นะคะ ในห้องเรียน โอ้โห มีขยะ มีเศษกระดาษเยอะแยะเลอะเทอะเลย นะคะ เราก็จะช่วยกันดูแลความสะอาดยังไงดีคะ เด็กๆเห็นหรือยังเอ่ย ภาพไหนเอ่ย ภาพ นี้คือเด็กช่วยกันปัดกวาดห้องเรียน เด็กกดน้ำชักโครกนะคะ แล้วก็เด็กเก็บของเล่น เด็กๆว่าภาพไหนเอ่ย เจอหรือยังคะ เฉลยค่ะ คือภาพนี้นั่นเองนะคะ ถ้าห้องเรียนของเราเลอะเทอะสกปรกแบบนี้ เราก็ต้องช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาดนะคะ เหมือนที่เราเรียนรู้เมื่อกี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ โอ้โห เล่นของเล่นนะคะ โอ้โห ตอนนี้ห้องเรียนเป็นยังไงคะ ของเล่นกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย เราจะช่วยกันดูแลโดยวิธีอะไรดีเอ่ย เด็กๆช่วยคุณนุชคิดสิคะ เฉลยค่ะ คือเมื่อเราเล่นแล้วเราก็ต้องช่วยกันเก็บเข้าที่ใช่ไหมคะ เหมือนที่เราเรียนรู้เมื่อกี้เลยนะคะ เด็กก็โยงเส้นไปหาภาพนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพนี้คือ โถส้วมนั่นเอง เอ๊ะ มีอะไรอยู่ตรงนี้คะ อุจจาระใช่ไหมคะ ก็คืออึนั่นเอง เวลาเข้าห้องน้ำแล้ว เราจะต้องดูแลความสะอาดโดยวิธีอะไรคะ เจอหรือยังเอ่ย คือภาพนี้นะคะ กดน้ำชักโครกนะคะ หรือราดน้ำทุกครั้งใช่ไหมคะ ที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ เราก็โยงเส้นไปแบบนี้ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะนำงานใส่ กระเป๋า Learning Bag นะคะ แล้วก็นำมาส่งคุณครูในวันจันทร์ด้วยนะคะ เด็กๆ แล้วเดี๋ยวเราไปอ่านหนังสือกันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสืออ่านภาษาอังกฤษเล่มนี้มานะคะ วันนี้เราจะอ่านหนังสืออ่านภาษาอังกฤษเล่มนี้กันนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า 20 นะคะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆเอานิ้วชี้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วอ่านไปพร้อมกับครูนุชนะคะ What is this? นี่คืออะไร It is a hen. มันคือแม่ไก่หนึ่งตัว What is this? นี่คืออะไร It is a pen.
มันคือปากกาหนึ่งด้าม What is this? นี่คืออะไร It is a dog. มันคือสุนัขหนึ่งตัว What is this? นี่คืออะไร It is a cow. มันคือวัวหนึ่งตัว What is this? นี่คืออะไร It is a fox. มันคือสุนัขจิ้งจอกหนึ่งตัว What is this? นี่คืออะไร It is a box. มันคือกล่องหนึ่งใบ เด็กๆได้อ่านไปพร้อมครูนุชไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆจะต้องทบทวนการอ่านอย่างสม่ำเสมอนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้วิธีง่ายๆ เกี่ยวกับการดูแลโรงเรียนของเรานะคะ ก็คือการช่วยกันดูแลความสะอาดโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ ครูนุชก็หวังว่าเด็กๆนะคะ จะได้รับความรู้ แล้วก็นำกลับไปปฏิบัติด้วยนะคะ และเด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ วันนี้ครูนุชก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ